สวัสดีครับ กับช่องอีสานบ้านข่อยเองมื้อนี้บ่าวมีว่าอ่าจัดส่งท้ายให้บ่าวเกาหลี
จัดส่งท้ายให้บ่าวเกาหลีครับพี่น้องผม
แม่นครับบ่าวเกาหลีว่าสิกะอุดรมื้ออื่นเช้าบ้านนี้
บ่าวมีได้เดี๋ยวเดี๋ยวบ่าวมีขออธิบายให้ฟังก่อนครับ
บ้า บ้ามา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 
ครับให้บ่าวเกาหลีบ่าวเกาหลีซีรีวิวการกินให้แซ่บๆพี่น้องผมเป็นปลาแห้งเนาะพี่น้องเนาะเป็นปลาแห้งซ่องเป็นข้าวเกรียบทอดด้วยน้ำมันสั้นดีพี่น้องผมเป็นปลาแห้ง
ข้าวเกรียบปลาแห้ง
ครับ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 มีหอดเส้นผม
อ่ะ
อ๋อมีมีมีเส้นผมนำบ่
โอ้บ่บ่เพราะว่ามันเป็นร้านตัดผม
อ๋ออ๋ออ๋อครับครับที่เด็ดที่สุดพี่น้องผมที่เด็ดที่สุดคือนี่
เออเป็นร้านตัดผม
เป็นแจ่วปลาแดกบองของฝากจากไอ้จังหวัดชัยภูมิแม่นบ่
จากไสชัยภูมิ
จากชัยภูมิครับ
โอเค
เพิ่นฝากมาให้บ่าวเกาหลี
บะ
จัดโดยเฉพาะ
อืมโอเค
ต้องแซ่บครับเป็นปลาแดกบองที่เพิ่นหมักอยู่โอ่งหมักใส่โอ่งเอ่อโอ่งแดงแบบนี้เลยครับนี่โอ่งแดงแบบนี้เลยเป็นปลาแดก
บ้านนี้ก็บ่ม่วงกันบ่
ฮะ
ก็บ่ม่วงกันบ่
ให้จิ้มกับม่วงให้บ่าวเกาหลีรีวิวให้แน่
อ๋อ จัดไปบ่ได้ว่า
ครับแล้วก็เป็นปลาอ่าเป็นปลาแห้งปลาหมึกแห้ง
อืม
แล้วก็เป็นข้าวเกรียบทอดด้วยน้ำมันอย่างดี ครับครับจากของฝากจากชัยภูมิแม่นบ่บ่าวเกาหลี
เออเพิ่นว่า
อืม
น้ำพริกจากชัยภูมิแม่นบ่
ครับ ของแซ่บดังที่สุดในประเทศแล้วตอนนี้
แฟนคลับแม่นบ่ ก็ลองเบิ่ง
ครับผม
มา
เอฟ ซีฝากมาให้
สิลองเบิ่ง เอาขออนุญาตด้วยครับ
เอา เอาเปิดเลยครับเปิด
อนุญาตบากความด้วยครับแล้วก็
เปิดเปิดเราดมให้เบิ่งแน่เด้อ
ฝาก
เดี๋ยวเดี๋ยวเขานะอุ้ยไปยังไหน ไปยังไหนไปยังไหน ดมอีก
คือหอมเถอะ
เฮ้ย
หอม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 อีหลีเอาดมมาแม่เจ้า
หอมอีหลีบ่ เฮ้ยใส่บ่บ่บ่ให้บ่าวเกาหลีดม ไปยังไหนขอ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 เบิ่งไอ้ทางไหนนะโอ้ยเป็นตายากดิพี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
หอมแต่ว่าถ้าได้ถ้าได้ซิมเด้อต้องหอมอีหลี
ขอเบิ่งทางไหนมาแนว โอ้ยพี่น้องผม เอาบ่าวเกาหลีจิ้ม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 ให้นะบ้างเนี่ย
บ้าพี่น้องมองไปทุกคนทุกคนก่อนที่กลับ
ครับ
อุดรเด้อ
ครับ
ขอ มื้อนี้อนุญาตบัตรค่ำครับว่าที่กลับแต่หลายมื้อแล้วแต่ว่ามื้ออื่นที่กลับ
ครับ ครับ ครับ
เอาลองเบิ่งกับบ่าวมีเด้อ
จัดไป กับปลาแดกบองของฝากจากทางพุ่นละพี่น้อง
โอ้ยเอาผู้ใดก็ฟังเอา
เออ
เอฟ ซี บ่
โอ้ยผู้หูจักนี่ละเพิ่นฝากมาจากชัยภูมิจัดไป
เอาเหรอเอาเอาจัดไปจัด
เออจิ้มคำใหญ่ๆเลย
กลัวที่ไหน
โอ้ยน้ำลายแตกพี่น้องผมค่อยๆเข้าเด้อค่อยๆเข้าเด้อ
มา หนึ่ง
ค่อยๆค่อยๆเอาคอ
สองสามมาลุย
ค่อยๆอู้ยเต็มปากเต็มคำพี่น้อง
อื
เป็นจังไหน
ม
เป็นจังไหนครับ
มันก็แซ่บเลยอ่ะ
แซ่บมันบ่หอม
หอม
อุ้ยกินหอมไปทั่วบ้านทั่วเมืองพี่น้องผมอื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 ม
แซ่บครับ
อืมอืมอืม จัดไป จัดอีกคำใหญ่ๆบ่าวเกาหลีคำใหญ่ๆเอาไม่บ่าวเกาหลีโดยเฉพาะเด้นี่ อืม
โอ
อุ้ยคำนี้ขอไทยใก้ล้เนี่ยขอไทยใกล้เนี่ย
ย พี่น้องมองไงทุกคนทุกคน
ขอไทยใกล้เนี่ยคำนี้
มา ก่อนที่กลับผมขอ
เออ โอ้ อ่ะอ่ะ
ทำยังไง
อ่ะอ่ะ
หนึ่งสองสาม
ลุย
ลุยมา
มาลุยพี่น้อง เป็นจังไดเดี๋ยวเดี๋ยวแก้มแก้มปลาแห้งนะแก้มปลาแห้งนะเอ
โอ้ยนี่วะโอ้ ยเริ่มเริ่มโอ้
อ ปลาแห้งซ่อง
ย
เพิ่นฝากมาพร้อมกันสามอย่างเลยเอาจัดไป เอออุ้ยพี่น้อง เป็นจังไดทอดด้วยน้ำมันย่างดีเด้นี่ ปลาแดกเพิ่นก็เฮ็ดเป็นโอ่งโอ่งแดงแนวนี้ล่ะ
พี่น้องบักม่วง
อืมบักม่วงบักม่วง
กับเจ้าบอง
เออโอ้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 ไอ้ไอ้จัดจัดจัดอันนี้ให้นะจัดอันนี้ให้จักคำใหญ่ๆนะ
โอ้นี่ป่ะ
อ่าแม่นแม่นเป็นทอดด้วยน้ำมันเหลืองอร่ามเลย
ไปแล้วครับ
โอ้โห โอ้โหพี่น้องผม โอ้ยแมทสร้างล่าของบ่าวเกาหลีมาผวดมาเรียเถอะ
สุดยอดเลย
โอ้ยปลาแดก
โอ้แซ่บแซ่บ
เออกินกินกินมันแห้งจังหน่อยปิดไว้ก่อนกันเจ้าสิจิ้มเจ้าก็เปิดเอา เอาเปิดเอาลวดเด้อคันสิจิ้มเปิดเอาลวดก็บ่ม่วงแซ่บก็ยังเอาปลาปลาปลาแห้งอีกนะปลาหมึกแห้งอีกนะ
นี่ครับ
อืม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  อืมจวดจัดไป
นี่นี่นี่ มาพวกหมาเด้อ
ถ้าหมายังอยากน้ำคิดเบิ่งมันเป็นตาแซ่บซ้ำไหนแส
มาหนึ่งสองสามลุย
ครับ หอมหอมกินน้ำมันบ่ มันเพิ่นใส่น้ำมันย่างดีเด้
บ่บ่ บ่บ่
มันมันเป็นแนวไหนเอารสชาติกิน
อ่ามันกรอบมันกรอบพะรำพะรำไหม
แซ่ มันกรอบปลาแหลมปลาแหลมพี่น้อง
แม่งครับ
กรอบปลาแหลมปลาแหลม
บ่มี บ่มีไอ้
บ่มีหยัง
กินน้ำมัน
บ่มีกินน้ำมันเลย
มันครับเสียบเยอะ
หอม หอมบ่
หอม หวานกรอบมันเยอะ
หอมพี่น้อง กรอบมันอีหลีเอาเอาข้าวเกรียบอีกคำเนี่ยคำใหญ่ๆโอ้ยโผล่ๆเนี่ยเอาเอา
เออเหรอ
จัดไป เต็มปากเต็มคำเลย
เด้อพี่น้อง
ทอดด้วยน้ำมันเหลืองอารามอย่างดีเอา
ก่อนที่กลับเด้อครับเด้อ
อืม
ลองไปฝากทุกคนทุกคน
ครับ
มาฝากผลงานเนี่ย
ครับ อืม อืม อืมโอ้ยพี่น้อง โอ้ยพี่น้องโอ้
อืม
เอาเอาเจ้าเจ้าเปิดเจ้าบองกับบอกมวยเจ้าคำเนี่ยคือสิอำลาพระอาจารย์พี่น้องไปกับจังว่ากัน
เดี๋ยวกัน ตัว
ปลาแห้งเนาะครับเนาะเป็นของฝากเข้าได้มาเพิ่น เพิ่นฝากมาให้ครับ
เบิ้ง ตอนบักฮุง
ทางไอ้ ญาติผู้พอเพิ่นฝากมาให้
โอ้บ่โอ้ขอบคุณนะครับเด้อเพิ่นครับเพียง
เออ อืมก็ขอบคุณเพิ่นล่ะครับยินนี่เพิ่น
เพียงนะ บ่เด้อเด้อ
ยินนี่เพิ่นหนีไปทางไหนบุเอาจัดไปจัดไปเต็มเต็ม
เอา
ปลาแดกบอง
มาพี่น้องไปทุกคนทุกคน
อืม อืม
อยู่กับช่องอีสานบ้านข่อยเด้อกับบ่าวมี
โอ้โห เบิ่งครับนี่พี่น้องเบิ่งสีเบิ่งสี เบิ่งสีเบิ่งสีขอ ขอขอเบิ่งสีนะ
โอ้ย
โอ้ยแก้มแก้มกับปลาแห้งอีกเอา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 
แม่นครับ ทอดปลาแห้งอีก
เอา
เอออันตัวนี้
เออ เออแก้ม
ตัวนี้บ่ ตัวนี้บ่ บ่เอาบ่เอา
เออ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 
อ่ะ
เออ
เอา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 สองอย่างมาหนึ่งสองสาม
เอาเอา
มา
มา
ลุย
ลุย โอ้ยพี่น้องเอ้ยโอ้ยยัดเข้าไปยัดเข้าไปยัดเข้าไปข้าวเกรียบทอดด้วยน้ำมันเหลืองกันนะโอ้ยหอมกรอบกรอบดีปะ
ครับ
สุดยอดกรอบพี่น้องกรอบ หอมน้ำมันว่าสั่นพี่น้องผม ปลาแดกบองของเฮา บ่าวเกาหลีคือเฮ็ดได้สุดยอดเลยว่ะ
แล้วแต่ โอ้
พี่น้องผม
ไอ้เพิ่นว่าจะใส่ก่อน ทำนะ
ทางพุ่นละทางชัยภูมิเฮาพุ่นละ
โอ้ เอฟ ซี เฮามาเห็นบ่
ครับ
โอเค
อืมอืมอืม เอฟ ซี เพิ่นส่งมาให้ซิมเพิ่นว่าบ่าวเกาหลีให้บ่าวเกาหลีรีวิวให้แน่ของฝากจากชัยภูมิบ่สิเป็น บ่ว่าสิเป็นอ่าทางปลาหมึกแห้งข้าวเกรียบแล้วก็แจ่วบองแซ่บ
ๆได้ได้ครับ เพิ่นมีบักม่วงมาให้พร้อมเด้อครับ
อ๋อครับครับครับบักม่วงพร้อม
มาให้พร้อมครับแจ่วบอง
ครับเพิ่นอยากให้บ่าวเกาหลีกินให้เบิ่งก็เลยเอาจัดให้
เอา
เอาเบิดปุกเลยเออ
เออเดี๋ยวจะคำหนึ่งก็
เอาเบิดปุกเลยนั่นแหละครับเหลียงอารามดีครับว่าพี่น้องกินหอม
มาหนึ่งสองสาม มา ลุย
เออจัดไปเอ้ยพี่น้องผมเอา
น้องป้องไปเออ
เป็นจังไดครับรสชาติปลาแดกบองถามอีหลีมันเป็นจังได
จะจำพร้อม
แก้มอันนี้พร้อมเออเอาปลาแห้งจัดไปเอา เสีย
ห้องขาดอีกนึงขาดอีกนึง
ขาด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  โอ้ยขาด
นี่
ขาด ข้าวเกรียบที่ทอดด้วยน้ำมันแสนวิเศษน้ำมันแสนวิเศษของพระเฮาพี่น้องโอ้ยบ่แม่นของไอ้ ญาติผู้พอเฮาเอา
มาอ่ำกันเลยครับเด้อเจ้าว่าอ่ำเด้อ
อ่า
เอาเด้อหนึ่งสองสามลุยมา
อ่า จัดไป พี่น้อง มันกรอบมันหอมอีหลีบ่าวเกาหลีว่ะรสชาติเป็นยังไงก็หอมปลาแหลมปลาแหลมสิ
ปลาแหลมปลาแหลม ปลาแหลมปลาแหลม
อ่ะ
อันนี้ทอด
รส
ไม่รู้เลย อร่อย
หอมปลาแหลมปลาแหลมกะ กับว่าหูแล้วมันเป็นยังไงก็กับว่ากินอยากให้บ่าวเกาหลีกิน ของฝากเนาะ จัดอีกนะมันเบิดเอาให้มันเบิดพุกเลย ไปเด็กเอาเบิดพุกเลยไป
เบิ่งในเงี้ยแตก
อ๋อเหี้ยแตก เอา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  เอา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 ยกโชว์เนี่ยยกโชว์เนี่ยยกโชว์แบบ สิเอาเป็นภาพหน้าปกสิเป็นภาพหน้าปกเอาคือจังกิมบักม่วงพร้อม โอ้ยหนังปลาพร้อม
เอาทีเด้อครับเด้อ
อืม
อย่าฝ่าเว้า มีแก้วบอง
เออแก้วบองสุดวิเศษ
ปลา
กับบักม่วงกับหนังปลา
บ่เอา
ตัวนี้บ่เอา
เออบ่มักปานใด
อ่าบ่มักปานใด
นี่ บักม่วงกับหนังปลาพี่น้องป้องปลาเอ้ย
สู้
ผู้ทุกคน
อ่าพี่น้องผมเลี้ยงอาราม
โอ้เจ้าเพิ่นแถบเลยอ่ะหนึ่งสองสาม มา ลุย
ลุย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  โอ้ ย
นี่ขอด้วย
เอาเอาเลยครับ ให้บ่าวเกาหลีโดยเฉพาะ
กินหยังกันเขาบอกมองปลาหมึก
เออฮะ
อืม
เออเอา
อันนี้
เอาบ่าวไอ้เดี๋ยวเดี๋ยวก็มีจัดจัดจัดให้จะคำเนี่ยเดี๋ยวนี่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 
นานมีอีกมีบ่
เออของฝากจากชัยภูมิจัดให้นะ
โอ้ของฝากจากชัยภูมิ
อืมดมดมดมซะก่อนนะดมซะก่อน
ลองเบิ่งครับผม
เป็นยังไงหอมดีบ่
โอ้ยหอมดีครับ
หอมดี
กินกับบักม่วงเนาะ
กินกับมะม่วงนั่นละสุดยอด
อีสานบ้านเฮาเนาะลองเบิ่ง
อืมคำใหญ่ๆเลยคำใหญ่ๆเลย
โอ้ยพิษแต่นพอยี่มี
อย่ากินหน่อยอย่ากินหน่อยกินได้หลายเนี่ยมันจังหอม
พอมีเจ็ดแขว
จัดไป
เอาลองเบิ่งเนาะ
จัดไปเลย
เป็นจังไดเป็นจังได
เบิ่งสัตว์
ฮะ
โอ้แซ่บครับแซ่บครับ
นั่นนั่นบ่
มึงอยากได้อีกบ่เดี๋ยวสิขอเพิ่นให้อีก
อยากได้อยู่
อยากได้บ่
มันมันบ่คืออันหยังก็บ่คืออัน
ครับเพิ่นก็น่าจะขายส่งครับเบิ่งแล้ว
บ่บ้านเฮาเฮ็ดหยังก็คือมันตำมันปลาแดกบอง
เฮ้ยว่าต้องตำเย็นนี่เหลือหลายเหลือหลายเพิ่นให้เป็นแพ็คเลย
มันคนละชาติกับอัน
บ่ครับอันนี้อันนี้แซ่บกว่าหมู่
แซ่บกว่าอัน
นั่นพี่น้อง
บ้านนี่
อ่ะโคมิดรับประกัน
เฮาไว้แซ่บบ่
บ่าวเกาหลีเครียดดิมันสิเบิดก่อนบ่าวเกาหลี
โอ้ย
โอ้ยกินไปบักหลาย
มากินก้อนข่อยนี่
บ่ได้เด้
บ่ได้บ่ได้
เขาเบิ่งตาลิวเบิ่งว่าคันบ่คำ
สิได้ต้องเลยข่อยอยู่สามคำสี่คำซะ
แม่นซะ
อ่า
กินผู้เดียวเบิดได้ยังไดเนาะเอ้ยเนาะ
เออให้ไอ้ข่อยกินบ่ได้ไอ้ข่อยบ่เด้อบ่หันเด้อ
อ้าวเพิ่นขอซิมซื่อๆดอกให้บ่าวเกาหลีดึกผู้เดียวนั่นล่ะเอาเอาเอาปิดคลิปให้แน่บาดนี่โอ้ยพี่น้องเอ้ย
ปลาแดกตอนปลา
ขอบคุณขอบคุณพี่ขอบคุณน้องเฮาผู้เพิ่นเอาอ่าบ้ามีบ้ามีไปหาดันด้นมาเกินได้พี่น้องผมหลังจากที่มัน หลังจากที่มันดังไปทั่วประเทศแล้วบ้ามีก็หาดันด้นไปหามาสู่บ่าวเกาหลีกินเกินได้เนาะพี่น้องเนาะ
เอาเถอะมื้อนี้มีบักม่วง
เออ
แล้วก็มีแก้วบอง
เออ
เออแกงบอง
โอ้โห
แก้วบองเพิ่นเนี่ยส่งมาให้
โอ้โห
บ้านนี้เอาตัวนี้มา
เออฮะ
ยังครับตัวนี้
อ่าฮะ
ยังบ่มีตอบ
ปลาแห้ง
โอ้ปลาแห้ง
ปลาแห้งซอง
ปลาทอดปลาทอด
เออปลาแห้งทอด
โอเคโอเค
อ่าอ่าอ่าโอ้
ปลา
เออเออ
มา
ลุยเลยเย่บ่เอาอย่าคำบ่ปลาแดกบองแซ่บๆโอ้เอื้อยเพิ่นบ่เอาครับ
โอ้เย่เพิ่นบ่เอาดอกยายเพิ่นดอก
อืม
หากเพิ่นนี่เก่านั่นล่ะแต่ว่า
ครับ
เพิ่นบ่เอานำ
เอาอำลาพระจากพี่น้องไป ขอบคุณพี่น้องผมแมทอืมอืม
โอ้แม่ตุท่าเอาอ่าแฟนคลับส่งมาให้เห็นบ่ครับ
ครับครับครับบ้ามีไปหามาครับมันก็ส่งมาบอกแนะนำมองไปเอา
โอเค
เอา
มาให้ลูกได้เถอะเขาบอกม่วง
ครับผม ครับ
แล้วเราก็ทำคลิปบักม่วงทอดนั่นไหม
ฮะ
มีทำอยู่ได้ทำไหม
อ่าเดี๋ยวเอื่อยเอาไปลงก่อนจะกลับมาหาเอื่อยโอเคเนาะครับเนาะอ้าวขอบคุณบ่าวเกาหลีหลายๆครับผมครับเอ่อเดี๋ยวเดี๋ยวบ่าวมีขออนุญาตปิดไปให้บ่าวเกาหลีไปกินข้าวนาหรือเอาไปกินอยู่อุดรก็ได้เด้อครับเด้อนี่นี่นี่เอาจัดให้ปลาแดกข้าวเกรียบปลาแห้งเอาครบเซตพี่น้องผม สินค้าครบสามอย่างบ่าวเกาหลีบอกแซ่บหลายขอบคุณทุกไหลทุกซับทุกการที่กระตามเบิ้ลเลยเพื่อเก้าพี่น้องผมเจ้าใจทีมงานอีสานบ่าวเอพี่น้องผม
จัดไปเลย
ครับอำลาบ่าวเกาหลีพี่น้องจัดให้เพิ่นหาไม่เพิ่นเกินได้เพิ่นว่าเพิ่นอยากบ่าวมีมาอยู่ความสิเบิดปุกล่ะเอาขอบคุณครับสวัสดีครับโอ้ยฝ่างามพูดนะจัดไปผู้เดียวเลยนะให้เบิดเลยอ่ะโอเคครับครับ
บ่ยังบ่ยัง
เออ
สบาย